อะไรครับเนี่ย What is this?
แทนแทนแทน เฮ้ย กลิ่นใหม่มากอะ ให้ทายมันคืออะไร
มันคืออะไรครับ
มันคือ freeline freeline rider อันนี้เขามีเนาะมีอะไรเขาเรียกอะไรประแจให้ด้วย เอ๊ เล่นยังไงอ่ะ หัวที่แน่ หรือเล่นอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้แหละ มันต้องอยู่อย่างนี้ก่อน นี่ ขวาดิ right นี่เห็นป่ะมันจะมี right กับ left right กับ left เห็นไหม right and left อันนี้ก็คือด้านขวาด้านซ้าย อย่างนี้ แต่ว่าเดี๋ยวขอ นี่เดี๋ยวกันอยู่นี่กัน แต่มันเหยียบนี่ดิ เอ๊ะเอาตรงนี้ก่อน
เรามีกำแพง ขึ้นได้แล้วหนึ่งข้าง ขึ้นได้แล้วสองข้าง
ไม่ได้ใส่รองเท้าผ้าใบอะมันน่ากลัวมากเลยอะ ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว โอ้นะ
ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด
มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลยทุกคน ลงไม่ได้ด้วย
ให้เขาช่วยจับไหม
ตัวต้องโชว์แล้วล่ะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงอย่าเพิ่งโบจะถอดรองเท้าเลย
ดู จะเจ็บนะต่อรองเท้าอะ
มันไม่ได้ง่ายทุกคนแต่มันน่าไปเล่นมากเดี๋ยวไปเล่นดีกว่า ฟรีไลน์นะคะอันนี้ราคา500 กว่าบาทซื้อมาจาก Shopee นะคะแต่ว่าส่งนานหน่อยเพราะว่าเขาส่งมาจากจีนเลยนะคะ ยี่ห้อก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็มีล้อ มีตัวยึดนี่นะคะ แล้วก็เพจมันก็จะเป็นกระดาษทราย แล้วเขาก็จะแบ่งข้างซ้ายขวาอย่างชัดเจนนะคะ พูดถึงวัสดุของมันก็แข็งแรงนะ รู้สึกแข็งแรงดี 500 กว่าบาทก็เอาไว้ฝึกก่อน ถ้าแบบว่าโอเคกับมัน แล้วก็ถ้าสามารถที่จะสนุกกับมันได้ค่อยซื้ออันแพงๆอันนี้ 500 กว่าบาทเอาไว้ลองเล่นก่อน อันนี้ก็ unbox แค่นี้ละค่ะ ดีใจ